บอส บอสไม่ต้องกลัวมองเข้าไปมันจะสวยน่ากลัว เพราะ
ข้างในก็มีเครื่องปั่นไฟเหรอ
ใช่ค่ะจะมีไฟให้ตลอด
ไฟสีไฟสี
อ๋อไป
เป็นไฟสีน้ำเงินไฟสีแดง
สาธุพระอย่าง
อ๋อ
สาธุ
ไปเดินไป
แล้วก็จะมีแบบว่าแบบหยุดอะไร
สุตะวันเดี๋ยวเพิ่งเปิด
ไม่ spoil เดี๋ยวดูอีกที ลูกปั่นลูกกลัวไม่ spoil
ไปค่อยๆเดินฮะ เป็นไรลูก
ครูค่ะ
ฮะ ไป
สวัสดีค่ะวัดถ้ำไตรรัตน์ถ้ำแก้วสารพัดนึกยินดีต้อนรับนะคะถ้ำแห่งนี้หลวงปู่โชติเป็นคนค้นพบท่านเป็นเจ้าอาวาสองค์แรกที่วัดวชิราลงกรณวรารามท่านได้มานั่งสมาธิแล้วนิมิตเห็นถ้ำนี้เมื่อพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดและได้เปิดทำการเมื่อพศสองพันห้าร้อยสิบสามส่วนหินตรงกลางคะตรงนี้นะคะจะขึ้นเองตามธรรมชาติถ้าสังเกตดูดีๆนะคะจะเหมือนโขงช้างกำลังเดินวนขึ้นวนขึ้นสู่ยอดเขานะคะ
ที่ว่าในลูกไม่ใช้ในเฟซ
เอาไหว้เสร็จยังเดี๋ยวไหว้ก่อน
หน้าไฟใช้เลย
พระองค์องค์ที่สามสามารถได้พร้อมได้สามประการ
อ่ะ
น่ะพระเจดีย์ทอง
เออเดี๋ยวพี่เขาพูดเอง
ให้พรให้สามประการ
ตรงไหนนะที่หลวงปู่มานั่งสมาธิตรงไหน
ทางด้านนี้เลย
อ๋อ
อันนี้หลวงปู่โชติจะมานั่งสมาธิบริเวณตรงนี้นะคะ
อ๋อครับ
มานั่งเทศนาให้ชาวบ้านฟัง
อ๋อตรงนี้
ตรงนี้จะเป็นหินงอกนะคะถ้าเห็นหินลักษณะแบบนี้ภายในถ้ำห้ามนำเท้าไปเหยียบห้ามนำมือไปสัมผัสนะคะไม่งั้นเซลล์เขาจะค่อยๆตายลงส่วนด้านบนตรงนู้นจะเป็นหินย้อยลงมาที่มีน้ำหยดลงมา หยดลงมาเรื่อยๆนะคะตรงนี้จะมีหินงอกขึ้นหนึ่งปีจะขึ้น สามจุดห้า มิลนะคะ
อืม
นี่มันเหมือนฝาน้ำ
เอาเราหลบไปเดินหลบไป
ห้ามไปเหยียบเขานะ
เราส่องให้เราส่องให้
นี่กำลังโตอยู่นะ
ไป
เอาพ่อจะให้เกิด
คนมันลวกนะเดี๋ยวทำให้
พ่อจะให้เกิดในมือพ่อ
ลวก
ตรงนี้จะเป็นพระเจดีย์ทองคำนะคะหินสามก้อนนี้จะขึ้นเองตามธรรมชาติ คล้ายกับเจดีย์หลวงพ่อเพิ่มบารมีเจ้าอาวาสองค์ที่สองท่านได้นำสิ่งทองมาหล่อเอาไว้นะคะ
กลัว กลัว กลัว
อะไร
กลัว
ไม่ต้องกลัว
กลัว
ไม่ต้องกลัวอ่ะเดิน
เจดีย์ที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นอัฐิของหลวงปู่โชติ
ทองเหลว
ท่านเป็นคนค้นพบถ้ำแห่งนี้ ท่านได้มรณะไปเมื่อพศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะ ส่วนเจดีย์ที่สองนะคะ
ไปวาง
ตรงนี้จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุหลวงพ่อเพิ่มบารมีท่านได้อัญเชิญมาจากสามประเทศ
เอาวาง เอาเอาเอาไปวางไปวางไปวาง เอาโต๊ะวางโต๊ะ โต๊ะ เอาไปวาง
อินเดียเนปาล
โต๊ะ
และศรีลังกา
วาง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 เอาไปนี่ไปวางแล้วค่ะ
อ๋อสาธุ
นะคะ
วางค่ะวางนี่
อ่ะ
พี่บอได้เอากระเป๋าวาง
ค่ะวางยังคะ ใส่วางยังคะ
มันจะมี
อืมไปค่อยๆเดินไป
วางค่ะดาววางค่ะ
เอามันจะมีที่ให้ตั้งเหรียญอยู่เด้
นี่ไปวางนี่ไปวางนี่ไปวางนี่วาง
มันจะมีที่ให้ตั้งเหรียญอยู่เด้
อืม เอาค่ะวางแล้วยังคะ
อ่ะค่อยๆเดิน
นี่วางข้างบนนี่วางข้างบน ไปเหยียบ
จะมีที่ให้ตั้งเหรียญอีกอยู่
อ่ะ
อันน่าจะขอพรได้สามข้อนะถ้าจำไม่ผิด
ใช่ไหมพี่
ไม่
ขอพรได้สามข้อ
ค่ะส่วนเจดีย์ที่สามนะคะ ตรงนี้จะเป็นหลวงพ่อแก้วสารพัดนึกค้นพบภายในถ้ำนี้จะอยู่ในสมัยธรวดี ตรงนี้จะขอพรได้สามข้อ
ขอไปแล้ว
ตั้งนะโมสามจบบอกชื่อนามสกุลแล้วก็ขอพรได้เลยนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พี่ถ้าขอไปแล้วขอได้ไหม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ๋อเราไปแล้วนะ
สะภะคะวะโตอะระหะโต
มันนี้
หมอปลา
พ่อ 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 พ่อ
ขอให้มีลาภ
พ่อ พ่อ
อืม
พ่อนะ พ่อเขาบอกว่าระวังศีรษะด้วยเพราะมันจะมีที่แบบน้ำจะไหลอ่ะ
อืม อืม อืมสาธุ
ห้ามจับเราเลยนะจ๊ะ จับดาวได้
ตอนนี้มาถึงห้องนะคะทหารเนาะ
นี่ไงมีอีกแล้วแต่ถ้า ถ้าพี่เขานำไม่ได้ ห้ามจัง ไม่จีลาอีกแล้ว
อ๋อต้องหลบหลบไปอย่าไปเหยียบไปไป
ห้าจำมากเพชรพลอย
ค่ะตรงนี้จะเป็นถ้ำเพชรนะคะ เดี๋ยวลงไปทางด้านล่างตรงนี้นะคะ
พ่อเดียวกระเป๋าตังค์ไหม
ด้านข้างนะคะ สัมผัสได้แต่เข้าไปทางด้านในเห็นประกายเพชร ห้ามนำมือไปสัมผัสนะคะ
อ๋อไป
แต่ว่าทางนี้
ไปไปเดินลงไปก่อน
เอามือสัมผัสหน่อยนะ
เออ
เขาให้แต่งด้วย โอ้ยมันจะได้
อ้ำเพชร
เกินไป แต่อยากเป็นภูเขาพญานาคแล้วมันมันจะเป็นรูปเหมือนคล้ายๆพญานาค ไป เขาเป็นไฟได้
ไม่ไม่สัมผัสเราจะกิ้งลงไปเลย
แต่มันจะไม่มีวะพี่ส่งให้ดูเลยพี่ไม่เป็น เนี่ยเก็บเพชร
นี่ไง เนี่ยที่ตรงนี้แบบเพชรพลอยถ้ามันดูกับเพชร
อ่ะตรงนี้จะเป็นถ้ำเพชรนะคะ ตรงนี้จะเป็นเซลล์เพชรประกายเพชรนะคะ
เพชรพลอยเลย
อ๋อ
ตรงนี้ห้ามนำมือไปสัมผัสนะคะ ถ้านำมือไปสัมผัสเซลล์จะตายจะเป็นแบบนี้นะคะ
วันวันต่อไปนี้ดิ เพชรเพชร
อ๋อ
จะด้านจะดำแบบนี้เลยนะคะคือเซลล์ตายแล้ว
วัน เพชร
เซลล์ตรงนี้เกิดจากน้ำหยดลงมา
วัน
เกิดการกัดกร่อนของน้ำและหิน
ตรงนี้ นี่ของ
ตรงนี้มีความเชื่อกันว่าถ้าท่านใดที่นำกระเป๋าเข้ามา
เข้าไปก่อน ไหน นี่ นี่
ให้เปิดปากกระเป๋ากว้างๆแล้วทำท่าโกยเพชรเข้ากระเป๋า
เปิด
อ่ะ
สาม
แต่
กระเป๋า
ครั้งนะ
ว่าห้าม
เข้า
คะ
จับทำท่าโกยเพชร
อามจับ
โอ้ยเพชร
ใช่ ทำท่าโกยเพชร
สาธุโกยโกยโกยเพียงเพียง
กระเป๋า รู้
เราโกยไกลไปไหมมันจะได้ไหม
เพียงเพียง อ๋อโกยไปไกลเนี่ยจะได้โกยมันทั้งก้อนเลยไงโกยไกลเลยนิดเดียวโกยทั้งก้อนเลย
ไม่ใช่ด้านนี้นะ
เป็นเพชรพลอย
โกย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 เออเหมือนโกยเข้ามาโกยเข้ามา
วันแต่วันวันตึงห้าวันทำ
หนึ่งสอง
เพชรพลอยเยอะ
ห้าวันกูยุ่งด่วนเห็นไหมเนี่ย
สวยธรรมชาติ
โอเคไป
เนี่ยมาขอยืมขอยืมไฟฉายก่อน
อ่าถ้ำเพชรก็จะสุดอยู่แค่เท่านี้นะคะเดี๋ยวย้อนขึ้นกลับทาง
อ่ะ
อ่า
เดิมค่ะ
ขึ้นกลับเหรอ
ไป เออไม่เป็นไรอยู่ด้วยไปไปไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวไป
ไหน
แม่ไป
มันมีถ้ำค้างคาวอยู่แต่มันเป็นแบบ
ข้างคาวจะอยู่ด้านบน
ค้างคาวอยู่ด้านบน เออใช่
เอามา
นี่ตายแล้ว อันนี้คือตายแล้วใช่ไหม
ใจจับแม่
สุดยัง
ตรงนี้ก็ตายแล้ว
คนหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดยัง
ทางข้างหน้าจะเป็นทางชันนะคะด้วยนะคะระวังศีรษะด้วยนะ
ใครมาใส่ หามันแปลก
ไม่ก็เดี๋ยวแบบว่าตอนนั้นอ่ะเขาเดินไปก่อนใช่ไหมแต่อเมอยู่ด้านล่างตอนนั้น
ๆบ่
มีหอย
เหลืออเมคนเดียวไม่มีใครรู้เลยเฟรมก็ไม่เห็นไปหาเฟรมก็ไม่ไปหาอเมเลย
เออไปไป ก็อยู่
เฟรมมันก็เดินมาก่อน
มืดคนเดียวเลยวะ
ฮะ
มืดคนเดียวเลย
ใคร อเม ใช่
เขาใจเป็นหนูใคร
ใช่มันจะมีไข่สามใบ
หลังถ้ำท้ายสุดเลย
และแบบว่าเราปวดเมื่อยตรงไหนให้เราแบบ
นี่เดี๋ยวทางดูตรงนี้จะถึงเลย
กระดุก
ทำไมก้มอย่างนี้
จะลงยังไงวะเนี่ย
ระวังศีรษะด้วย
หัวอีก
มดมดนั่งลงมดนั่งลงสไลเดอร์ มดสไลเดอร์
ไปช่วยกัน มา
อุ้มอุ้มเดี๋ยว
มา
อุ้มก่อนเลย
สไลเดอร์เลย
มามา อ่ะอุ้ม โอเค
พี่ไม่เคยมาแล้วพี่สไลเดอร์เลย
ระวังหัวระวังหัว
เป็นแบบธรรมชาติแท้ๆเลย แต่อยากลุมเพชรชอบมันอย่างไร
ทางข้างหน้าตรงนี้จะมีน้ำหยดเยอะนะคะระวัง
จับเรือบันไดได้นะคะ
เราเราต้องหักไปวิธีนี้
เออใช่
จับราวบันไดนะ
อ่ะตรงนี้จะเป็นบ่อมังกรบินนะคะ
จับด้วยนะคะ
ตรงนี้จะคล้ายจมูกคล้ายปากคล้ายตานะคะตรงนี้ก็จะคล้ายบิน
ตะวัน เปิดไฟตะวันหน่อย
แล้วมันก็จะมี
คล้ายปีกกำลังจะบินนะ
เปิดหน่อย
พญานาค
คะ
เปิดไฟ
บอกตัวอะไรอะไรบินบินนะ
อ๋อ มังกรบิน
บ่อมังกรบินค่ะ ตรงนี้จะเป็นจมูกเป็นปากเป็นตาค่ะ
บอก อ๋อ
ตรงนี้ก็จะคล้ายกับปีกกำลังจะบิน
พี่มันก็จะมี
น่าจะมี
พญานาคด้วยใช่ไหม
ปากเฮ่หรือเปล่าจำไม่ได้
ใช่เอาหัวไปแล้วมันจะฉลาดเอา
อืม
เอาหัวเข้าไปในจระเข้แล้วจะ มีเงินด้วยมีเงิน ลาด้วย
รอด้วย
ฉลาดไปหมดนี่เอาหัวเข้าไปในจระเข้ ว้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นใจเย็น
เดี๋ยวนะรอวัยรุ่นด้วยนะ
น้องน้องค่อยๆเดิน
ถ้าเกิดคนเป็นลมได้
อาจจะมีฤาษี
ตะวันฉายไฟให้ด้านนี้หน่อย อันนี้ป่ะนะ กดอีกทีกดอีกทีกดไฟฉายอีกที กดอีกทีมันถึงสว่าง
เป็นหัว
อีกที
เป็นเป็นปากจระเข้ถ้าใครเอาหัวเข้าไปจะฉลาด
โอเค โอเคไป
เอาหัวเข้าไป
ด้านนู้นฉายไปด้านนู้นหน่อย
ค่ะสังเกตตรงนี้ก็มีลักษณะคล้ายกับปากจระเข้หัวจระเข้นะคะ
ตะวันด้านนู้น
ตรงนี้ท่านใดที่ชอบปวดหัวบ่อยๆ ให้นำหัวมุดเข้าไปด้านใน แล้วตั้งจิตอธิษฐานบอกชื่อนามสกุลนะคะ
ทำให้หัวดีก็ได้พี่
ตั้งจิตอธิษฐาน
เข้าไป
ไหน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 โต้นี่
เอา
ทำแล้ว
ไม่เอา ยังต้นนะยังไม่ได้บอกชื่อเลยแค่เอาหัวเข้าไป
เอาไป
อ่าเออให้หัวดี
โอ้ยฉลาดฉลาดไหน
อ่ะ ฉายให้น้องหน่อย ฉายให้น้องหน่อยพี่วัน
แต่หนูไม่หา
มาไปดู ไหนไหม
เอาเหรียญเข้าไปก็ได้นะ มันมีเหรียญอยู่เอามดลองไปดู
มีฟันด้วย
ไหนเดี๋ยวพ่อไปดู
มดไปดูเหรียญ
มอสไปดู
มดจะไปเหรอ
มอสไปไหม
ไปไหม
ไม่ไป
ไม่
จะได้
มดกลัวมด
ไปอ่ะ
ฉลาด
กลัว
เอาไปเอารอนี้ก็ได้เดี๋ยวพ่อไปก่อนก็ได้ ฉายให้หน่อยพี่วัน
พ่อตัวใหญ่เกินไปเข้าไม่ถึง
หมดหมดหมดพุงอ่ะเอาเข้าอีกเนาะ เอาเข้าอีกแล้ววันเนาะ
พี่วันฉายก็ให้หน่อย
มันสาย มันโต้หายเลย
โอ้
โตไปรอแล้วมันชำนาญ
ไป
ไอ้เป็นอะไรอ่ะมันสวยจัง
เป็นหินย้อยค่ะ
มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นภาพอะไรใช่ไหม เอาไป
มาเดี๋ยวพ่อซ่อมให้
ทางข้างหน้าตรงนี้ก้มนะคะ
ตามน้องหน่อย
ก้มไปเรื่อยๆนะคะ
ได้อยู่ได้อยู่
ระวังลื่นระวังศีรษะด้วยนะคะ
ระวังด้วยนะ อ่ะลงไปก่อนนะ
ลื่นๆนะ
วันเสียใจด้วยเหรอพี่เขาบอก
ใช่
เฮ้ยมาดูปลา
อันนี้กรมอะไรนะกรมสาธารณะหรือเปล่า
ตรง
หอยน้อย
พี่ว่าว่าเป็นสีแดงมันจะมันจะเหมือนกับลาวาแล้วสีแดง
หอยสัง หอย นี่มันมีปะการัง
ระวังข้ามหัวข้ามหัว
ดูมันดูมันสีเวลามันสีแดงนี่มันคล้ายเหมือนลาวา
พี่มาดูปลาแล้วก็ปะการังแล้วก็หอย เฮ้ยพี่ปอหอยสังเฮ้ยนั่นไง
นี่ไงพี่ปลา
มันหอย
เดินดี
ลูกหอย
หอยลูกหอย
ๆเจ็บไหมเจ็บไหม
โคตรสวย แล้วก็ตรงนี้เป็นปะการัง
เดินดีๆเดินดี
เฮ้ยน้องเห็นปลายัง
แล้วก็ปะการัง ข้างบน
เออไปไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยไม่ใช่ปะการังอยู่ฝั่งนี้พี่บอล
ตรงนี้จะเป็นเมืองบาดาลนะคะ ด้านบนตรงนี้จะเป็นฟอสซิลปลา ตรงนี้กรมศิลปากรได้มาสำรวจแล้วนะคะ ว่านี่จะเป็นฟอสซิลปลาจริงๆ ชาวบ้านเลยนำสีมาทาไว้เพื่อให้ดูชัดเจนขึ้น หรือว่าซากปลาที่กลายเป็นหินแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นฟอสซิลหอยนะคะ จะเป็นหอยสัง ตรงนี้ก็จะเป็นฟอสซิลหอยเหมือนกันนะคะ ส่วนด้านบนตรงนู้นจะเป็นพวกปะการังเป็นสาหร่ายทะเล
ฝั่งนู้นตรง
กรมศิลป์ได้บอกว่าแต่ก่อนนะคะ ภาคอีสานจะเป็นทะเลมาก่อน
นี่ ยืมไฟฉายมา
และยังบอกอีกว่าอายุของถ้ำนะคะ สี่พันห้าร้อย ล้านปีมาแล้วนะคะ
ล้านปีด้วย
พี่ตรงมันก็เป็นหอย
เนี่ยอันนี้ก็เป็นกากเพชรเหมือนกัน เอาตังค์ไม่โกเข้าได้
เฮ้ยพี่ปอเอาตังโกย เอาโกยดิ
เดี๋ยวดูก่อน
โกยอีกแล้วเหรอ
ดูปลาก่อน
มีเพชร นี่อันนี้ปะ
โกยทั้งหมดเลยเนี่ยตัวเนี้ย
อ๋อ
เอาพี่สมัยก่อนอันถ้ำนี่เป็นทะเล
โกยเนี่ย
ใช่
โอ๊ย
มันจะเป็นทะเลมาก่อน
สวยแล้ว
สวย
อันนี้เป็นอะไร
อันไหนหอยนะตรงไหนหอย
อันนี้เป็นอะไร
นี่ค่ะตรงนี้จะเป็นหอย
นี่ตรงนี้ก็หอยนี่ หอยสัง
อ๋ออันนี้เป็นปะการังอ่ะ
ใช่
นี่ตรงนี้ก็
ไม่กลัวหล่น
หอยเหมือนกัน
ลงมาข้างล่างเหมือนกันไหม
พี่พี่ถ้าเราแตะแล้วมัน
ใช่
โอ้อันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้เป็นปะการังอ่ะ
จะหล่น
เป็นสาหร่ายพวกสาหร่ายทะเลค่ะ
นี่ไงพี่อันนี้ตายยัง
ยังไม่ตายค่ะอันนี้
อ๋อแต่ตัวนี้ไม่ใช่หินงอกหินย้อยนะด้านไหนเนี้ย
ใช่
ไป
เดี๋ยวเข้าไปต่อทางด้านในตรงนู้น
เราต่อไป
ไปไปด้านในนี้
นะคะ โต๊ะ
โต๊ะโต๊ะไปทางนี้โต๊ะ
ใช่ใช่
โต๊ะโต๊ะ
ใช่ไง
โต๊ะโต๊ะ ไปก่อนเร็วพี่เขาไปแล้ว
ก้มก้มปาก้มทหารทหารก้ม
เออเดี๋ยวไปด้วยพาไปด้วย
อันนั้นต้องไม่ไป
ทหารก้ม
ไป
ด้านหนึ่งมันอันนั้นมันต้องก้มมัน
เออไปแป๊บเดียว มันไม่มีคนอยู่เป็นเพื่อนนี่ อืม
แบบเป็นกองเงิน
มา พูดยากเร็ว
โต๊ะ โต๊ะนั่นเร็ว
โต
ไอ้แม่เหนื่อยแล้วนั่ง
กองเงินกองทอง
ตรงนี้จะเป็นหินกลืนเหรียญนะคะกลืนเงินกลืนทองต่อเงินต่อทองนะคะ
กืนเหรียญ
ถ้าได้นำเหรียญเงินวางไว้นะคะ ก็เปรียบเสมือนว่าต่อเงิน แต่ถ้าได้นำเหรียญทองวางไว้ก็เปรียบเสมือนว่าต่อทอง
เอาไปคนละบาทเนี่ยอ่ะ เอาต่อเงินเนี่ยเอาเงิน
ใช้เวลาสี่ถึงห้า เดือนหินจะกลืนเหรียญลงไปแบบนี้ค่ะ
อืม
นี่ อยู่ถึงห้าเดือนเหรอ
วาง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 
ไหนดู
พี่หินแบบนี้หายาก
อ๋อคืนเหรียญไปเองเหรอ
ใช่ค่ะ มันจะค่อยๆกลืนลงไป
ไหนหินคือเหรียญหนึ่งไง
เอาละวาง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 จะได้มีเงินมีทองเนี่ยเอา
วางไว้
เอาแล้วเราทำมาทำแล้วเรา เอามาเอา
อ๋อคืนเหรียญเอง
มันจะมุดไปจริงเหรอพี่
เชื่อมาทางนี้เหมือนถ้าปิดไฟมืดปุ๊บเลย
มันเหมือนไปทาง
วาง
กลืนไปเอง
ตัน
วาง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 
เลยเหรอ
ใช่ค่ะเขาจะค่อยๆกลืนลงไป
วางวาง
แล้วมันมีน้ำมีอะไรไหมมันกลืนได้ไง
เอง
ไม่มีอาหารตัน
จะมีน้ำหยดลงมาค่ะ
อ๋อ
พี่อันนั้นทางตันนะ
นี่ไงเห็นไหมกลืนแล้วนี่
เดี๋ยวย้อนทางเดิ
อ๋อไปไม่ได้ใช่ไหมตรงนู้น
ใช่แบบกลืนแล้วมันจะเหมือนแบบว่าสีอะไรนั่น
ใช่ค่ะเดี๋ยวย้อนออกทางด้านเดิม
โอ้ตรงนี้โคตรน่ากลัวเลยมืดปึ๊บสองสาม
ไหนพี่วันส่องไปดูหน่อย โอ้ไฟฉายหมดแล้ว ไหนดูหน่อย
มีเหรียญแบบนี้ไหม
เออมันต้องกดสองทีมันมีไหนไหนพ่อเดินไปดูก่อน
มีเหรียญแบบนี้ไหมพี่บอก
ไหนเอามา
เหรียญทอง เหรียญเหรียญสลึง
อุ้ยพี่วันระวังมือ
อุ้ยถ้าต่อเหรียญ
ถ้าต่อเหรียญ
เดินก่อนนี่
เสร็จมันจะมันจะต่ออันนี้มันจะต่อ
ดีพวกว่าบอกน้ำไป
อ๋อไม่ดูเฉย
ถ้ามันเป็นเหรียญมันจะต่อทั้งเงินทั้งทอง
หมดแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ไม่อยู่แล้ว
เอาแล้วใช่ไหม
เป็นไรวะ มันไม่ใช่ทางที่เขาไปกันนะ
เออดูเฉย
อันนั้นมันคือต่อ